พี่น้องรีวิว เสร็จแล้วเหลือถูค่ะน้องเฟรมถู นี่ถูนี่ก่อนลูกเริ่มต้นนี้ เออถูถู อ่ะถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆน้องเฟรมช่วยถู ถูไปเรื่อยๆครับ
ครับ
นี่ค่ะตัดเรียบร้อยแล้ว ก็ที่ถูมันค่ะ นี่ อันนี้เสร็จแล้วนะคะทำเรียบร้อยแล้วจ้านี่ขี้ฝุ่นเต็มเลยพี่น้อง ไปถูทางนู้นใหม่เลยไม่สะอาดเลยนะฝุ่นเต็มเลย นี่ค่ะเหลือแต่ป้าหญ้าทางข้างล่างพี่น้อง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วจ้า นี่พี่น้องว่า เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วเหลือถูจ้ามาถูตรงนี้มาถูตรงนี้ น้องเฟรมก็ถูมา ยายายถูเอง ถูแบบนี้สิถูลูกถูอย่างนั้นมันก็ไม่สะอาดแล้วสิลูก ถอย ถอยครับ มายายถูเอง ถอยครับ ถูเรียกเอี่ยม คนไปไหนมาไหนก็มานั่งพักได้จ้ะ ทำดีแล้วก็ถอย ฝุ่นเต็มเลยพี่น้อง แล้วนะเขามานั่งพิงนั่งอย่าง
แม่ปลาทูไหนอ่ะ แม่ปลาทูไหน
ปลาทูอะไร
แม่ปลาทู ดูดูไหนอ่ะ ตัวก็
ถูตรงนี้ต่อค่ะ
ตุ๊กตาปลาทูไหนครับ
เวลาเขา คนไปใส่มาใส่กันได้มานั่งพักได้พี่น้อง นี่นั่งได้แล้ว <laughs> นั่งได้แล้วนั่งได้แล้ว พอที่กำลังซองมาพอดีพี่น้องนี่ถูเรียบร้อยแล้วจ้า